หลังจากผ่านไปห้านาทีแล้วนี่ค่ะเราก็จะได้ปลานึ่งซีอิ๊วแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะวันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำปลานึ่งซีอิ๊วค่ะโดยที่วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นปลาดอลลี่ค่ะ ปลาดอลลี่แช่แข็งเลยนะตัวนี้เลยอุ๋ยก็จะซื้อที่เขาหั่นสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะล้างนะด้วยแป้งมันค่ะเพื่อดับกลิ่นคาวนะแล้วก็ล้างทำความสะอาดพักไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะสีเหลืองและสีแดงค่ะใช้เพื่อในการตกแต่งให้สวยงามค่ะ ขิงค่ะ ปลาที่อยู่ใช้วันนี้นะประมาณค่ะสามขีดหน่อยๆเนาะประมาณ แล้วก็เห็ดหอมค่ะให้นำไปแช่น้ำเลยนะต้นหอมและครึ่งช่ายค่ะซึ่งต้นหอมและครึ่งช่ายนะอุ๋ยก็จะให้หั่นค่ะแยกระหว่างหัวและใบนะ กระเทียมค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นกระเทียมหั่นแว่นแบบนี้นะ หั่นแว่นๆแบบนี้เลยค่ะกลมๆแบบนี้เลยนะอุ๋ยก็จะใช้กระเทียมประมาณ สี่ถึงห้า กลีบค่ะกระเทียมจีนค่ะ ขิงค่ะขิงนะอุ๋ยก็แนะนำเลยให้ซื้อมาหั่นเองหรือว่ามันจะให้ความหอมและจะไม่แก่เกินไปนะอุ๋ยนิยมที่จะมาหั่นเองมากกว่าเนาะจะซื้อเป็นหัวแล้วเอามาหั่นเองค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะเรามาเปิดไฟค่ะใส่น้ำลงไปนะ เราจะ ต้มเห็ดหอมก่อนค่ะหลังจากที่แช่น้ำแล้วนะหลังจากเขานิ่มแล้วเรานำมาหั่นค่ะแล้วนำมาต้มค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำนะน้ำก็เริ่มงวดแห้งแล้วเนาะและเห็ดหอมก็เริ่มที่จะนุ่มมากเลยค่ะให้นำมาต้มก่อนนะ นี่ค่ะเขาจะนุ่มมากเลยหลังจากที่เขางวดแห้งและเห็ดหอมเรานุ่มแล้วนะเราปิดแก๊สเลยค่ะ เรามาเตรียมส่วนของซึ้งเลยค่ะเราอยากจะให้ปลาของเราหอมนะและไม่คาวค่ะนี่เลยค่ะหนึ่งเคล็ดลับเลยนะต้องทำให้ครบทั้งสองแบบนี้นะคะ นึ่งปลาไม่ให้คาวค่ะใส่ตะไคร้ค่ะให้ทุบตะไคร้ค่ะ ให้แตกนะแล้วใส่ลงไปเลยค่ะที่น้ำนะรอให้เขาเดือดค่ะ ช่วงที่เรารอเนาะเราก็ไปทำส่วนผสมของปลากันดีกว่าค่ะและน้ำราดค่ะนี่ค่ะให้เตรียมจานเนาะหนึ่งใบค่ะจานที่สามารถทนความร้อนได้แล้วอุ๋ยก็จะใส่ส่วนนะที่เป็นหัวค่ะหัวต้นหอมหัวขึ้นช่ายใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราลองด้วยครึ่งช่ายและ ก้านต้นหอมแล้วนะ นี่เลยค่ะให้บีบมะนาวค่ะ และเคล้ามะนาวให้ทั่วตัวปลาเลยค่ะนี่เลยนะหนึ่งค่ะเราจะต้องนำตะไคร้ค่ะใส่ไว้ที่ตูดซึ้งนะเพื่อที่จะต้มให้มีกลิ่นหอมของตะไคร้ค่ะและสองค่ะบีบมะนาวลงไปเลยใครไม่มีมะนาวสามารถใช้เป็น น้ำส้มสายชูได้นะแล้วก็เคล้าค่ะ ให้มะนาวทั่วเนื้อปลาเลยนะ ถ้าเราใส่หนึ่งชิ้นแล้วมันไม่ทั่วเราก็บีบลงไปเลยค่ะสักหนึ่งลูกนะ ต้องเคล้าให้ทั่วเลยนะ ไม่อย่างนั้นนะปลาค่ะ จะคาวนะ สามารถใช้วิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็สามารถใช้เป็นวิธีนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำมาเรียงค่ะ เป็นชิ้นเนาะกินง่ายค่ะ ผมก็จะใช้ปลาประมาณสามร้อยกรัมใส่ให้ทั่วเลย เราจะใช้ไฟแรงค่ะหลังจากน้ำเดือดแล้วนะกลิ่นตะไคร้หอมขึ้นมาเลยค่ะเราก็วางไปเลยและนำจานที่เราวางปลาเรียบร้อยแล้วใส่นึ่งเลยค่ะเราจะนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ นี่ค่ะแล้วปิดฝาค่ะ เราจะนึ่งไว้สิบนาทีนะคะ สำหรับใครที่ใช้ซึ้งที่ไม่มีรูระบายแบบอุ่ยนะพอเรานึ่งครบห้านาทีเราเปิดฝาขึ้นเลยค่ะแบบนี้นะ แล้วเราค่อยปิดแล้วนึ่งต่อค่ะเพื่อเป็นการไล่กลิ่นคาวนะให้ออกค่ะกลิ่นคาวจะไม่ตกค้างอยู่นะคะสำหรับอุ๋ยค่ะซึ้งอุ๋ยมีรูนะอุ๋ยก็จะนึ่งไว้แบบนี้ค่ะสิบนาทีค่ะ เรามาผสมน้ำปรุงรสกันดีกว่าค่ะอุ๋ยจะใส่นะน้ำตาลทรายค่ะหนึ่งช้อนพูนๆเลยนะ น้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนซีอิ๊วขาวค่ะหนึ่งช้อน ซอสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อน แล้วเราก็คนค่ะให้น้ำตาลทรายละลายเลยค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะเติมน้ำเนาะน้ำสะอาดสัก สองช้อนค่ะ แล้วเราก็คนนะให้น้ำตาลทรายละลายเลยค่ะและชิมรสตามชอบเลยนะให้ออกเค็มแล้วก็อมหวานค่ะ นี่ค่ะเมื่อเราปรุงจนรสชาติถูกใจน้ำตาลทรายก็ละลายแล้วนะ ใส่นี่เลยค่ะเหล้าจีน ใครไม่มีเหล้าจีนไม่ใส่ได้นะแต่การใส่เหล้าจีนค่ะในเมนูปลานึ่งซีอิ๊วนะจะเพิ่มความหอมค่ะ เดี๋ยวจะใส่ประมาณนะคะสองช้อนค่ะ หลายหลายคนบอกว่าใส่เยอะจะเมาไหมแอลกอฮอล์มีไม่มากนะจะมีกลิ่นหอมๆเฉพาะตัวของเขาเลยล่ะค่ะ ใครไม่ชอบกลิ่นลดปริมาณลงได้ แต่ต้องใส่สักเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะเห็ดหอมที่เราต้มจนเขานิ่มค่ะแห้งนะใส่ไปเลย แล้วก็กระเทียมค่ะหั่นแว่นนะใส่ไปเลยค่ะใครมีกระเทียมโทนใช้กระเทียมโทนหมีบอกเลยว่าแซ่บมาก ไม่มีเราก็ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะหั่นแว่นแบบนี้นะ นี่ค่ะหลังจากนะผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วเราจะได้แบบนี้เลยนะสังเกตดูค่ะน้ำเขาจะออกนะ นี่ค่ะให้เพื่อนเนาะรินน้ำออกเลยค่ะ นี่นะ ถ้าเรามีแบบที่จับหน่อยนะก็จะสะดวกมากเลย เสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ปริมาณขิงตามชอบเลยนะใครชอบขิงมากๆใส่ไปเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะอุ๋ยก็จะใส่นะน้ำ ปรุงที่เราปรุงไว้แล้วค่ะลงไปเลย พริกค่ะ พริกแดงพริกเหลือง ต้นหอมและครึ่งช่ายค่ะ นี่นะ นี่ค่ะแล้วเราก็ปิดฝาค่ะนี่ค่ะอุ๋ยก็จะนึ่งไว้ประมาณค่ะห้านาทีค่ะหลังจากผ่านไปห้านาทีแล้วนี่ค่ะเราก็จะได้ปลานึ่งซีอิ๊วแบบนี้เลยค่ะรับรองค่ะปลาไม่คาวแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ